ปีนี้ละครใหม่ช่อง 7 จะกลับมาทวงแชมป์ได้หรือไม่ เวลาออกอากาศคือจุดเปลี่ยน ในปีที่ผ่านมาช่อง 7 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทำเอาแฟนละครเฟลสุดๆเลย กับการปรับผังละครใหม่ เหลือเวลาออนแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ในช่วงเวลาของละครหลังข่าวนะคะทุกคน และในตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงต้นปีของปี 2567 สิ่งที่แฟนละครช่อง 7 คาดหวังที่สุด ก็คือการที่ช่องเนี่ยจะกลับมาออนเวลาเดิมเมื่อไหร่นะคะทุกคน เข้าสู่ปีใหม่แล้วแฟนๆก็ลุ้นตัวโกง อยากให้ช่องออกมาแจ้งข่าวสักทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หลังจากนี้อีกไม่กี่สัปดาห์ ก็น่าจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าละครล็อตแรกของช่องเนี่ย จะเป็นเรื่องอะไร จะออนเวลาเดิมไหม หรือจะปรับผังกลับมาออน 2 ชั่วโมง อย่างที่แฟนๆเรียกร้องกัน ส่วนละครใหม่ในปีนี้จะกลับมาปัง จะกลับมาทวงแชมป์เรตติ้งได้หรือเปล่านะคะ ขอพูดในมุมมองของแฟนละครคนหนึ่ง เท่าที่ดูจากตัวอย่างนะ ก่อนหน้านี้ทำคลิปแนะนำไปแล้ว แต่คลิปนี้ขอพูดจากที่เห็นตัวอย่างที่ช่องปล่อยออกมา รู้สึกได้ว่ามันน่าสนใจกว่าปีก่อน โดยเฉพาะละครแนวดราม่าฟาดฟัน ในปีนี้เราก็จะได้เห็นนางเอกช่อง 7 ประชันฝีมือกันหลายคู่เลยนะคะทุกคน ละครแนวนี้ช่อง 7 ก็จะมีนานทีปีหน แต่ปีหน้าเนี่ยช่อง 7 จัดมาแบบจุกๆเลย ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่ามันดูโดดเด่นและน่าสนใจ กว่าในปีก่อนๆ ส่วนแนวละครบู๊เนี่ยในมุมมองของคนที่ชอบแนวนี้นะ เราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่พล็อตเรื่องส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะดูเดิมๆไปหน่อย แต่ก็ต้องดูหน้างานกันอีกที ถ้าบทดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เท่าที่ดูจากตัวอย่างที่ปล่อยมานะ แต่ยังไงมันก็ขายได้อยู่แล้วนะคะ ฐานคนดูของช่องแนวนี้เขาก็เหนียวแน่นจริงๆ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการจับคู่พระนาง หลายคู่เป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจ ก็ไม่คิดว่าเขาจะได้มาจับคู่กัน หรือบางคู่แฟนๆก็อยากให้ร่วมงานกันมานานแล้ว ก็มาสมหวังในปีนี้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ช่องแล้วแหละ ว่าจะเลือกกลับมาทวงแชมป์หรือจะเลือกทิ้งคนดูไปตลอดกาล เท่าที่ดูแฟนช่องก็ดูเหมือนจะท้อกับช่องพอสมควรนะ เท่าที่ดูจากก่อนหน้านี้ แต่พอช่อง 7เนี่ยเริ่มโปรโมทละครใหม่ มีการปล่อยตัวอย่าง ซึ่งหลายผลงานก็น่าดูจริงทำให้แฟนช่องเนี่ยก็ใจชื้นขึ้นมาบ้าง ซึ่งทางช่องเองเนี่ยก็ดูจะโปรโมทละครใหม่ปี 67 พอสมควร เหมือนพยายามจะเรียกคนดูให้กลับมา คอนเซปต์ในปฏิทินปีนี้ คอนเทนต์หลักของช่องก็ยังเป็นผลงานละคร โหละครใหม่ๆก็ทยอยเปิดออกมาอยู่ตลอด ปีหน้าก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่น่าสนใจ จากข่าวละครใหม่ที่ถูกเปิดเผยจากผู้จัดเอง หรือจะเป็นจากผู้เขียนบท นับรวมกันแล้วก็ถือว่าไม่น้อยนะ อีกไม่นานก็คงจะได้รู้กันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างที่แฟนๆรอคอยกันไหม ถ้าชัวร์เมื่อไหร่ก็ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอมาพูดคุยประมาณนี้ละกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ